วันนี้ค่ะเราจะพาทุกท่านมาเปิดภาพของน้องการ์ตูนนะคะ ลูกสาวอีกคนหนึ่งของอุ้มลักขณาค่ะ ต้องบอกเลยว่าทั้งสวยทั้งเก่งแถมไม่พอสอบติดมอดังได้อีกด้วยค่ะ มอดังในจังหวัดเชียงใหม่นะคะ ครอบครัวนี้แน่นอนค่ะว่าเป็นอีกครอบครัวที่หลายคนต่างติดตามในความอบอุ่นความน่ารักของครอบครัวนี้นะคะสำหรับครอบครัวของอุ้มลักขณาอามิสูรค่ะ นักแสดงสาวแล้วก็บอลกฤษณะนะคะ ซึ่งต้องบอกว่าทั้งคู่เนี่ยตอนนี้ตัดสินใจแยกทางกันแล้วนะคะ เหลือเพียงสถานะพ่อแล้วก็แม่ของลูกๆเท่านั้น แล้วสองคนนี้เนี่ยมีโซ่ทองคล้องใจด้วยกันหนึ่งคนก็คือน้องดิสนีย์ แล้วเป็นที่ทราบกันดีค่ะว่าบอลกฤษณะเนี่ยก่อนที่จะมาแต่งงานกับอุ้มลักขณาได้มีลูกสาวหนึ่งคนค่ะชื่อว่าน้องการ์ตูนที่เกิดขึ้นกับภรรยาเก่านะคะ แต่ลูกสาวคนโตเนี่ยน่ารักแล้วก็สามารถอยู่กับครอบครัวนี้ได้ สามารถเข้ากับอุ้มลักขณาได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ หลายๆคนก็เลยมองว่าเป็นครอบครัวที่น่ารักมาก แล้วก็ชอบครอบครัวนี้มากๆเลยนะคะ ก่อนอื่นค่ะต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยทางด้านของบอลกฤษณะเองสามีอุ้มลักขณานะคะภาคภูมิใจสุดๆเลยค่ะ หลังจากที่ลูกสาวคนโตอย่างน้องการ์ตูนเนี่ยสอบติดมหาวิทยาลัยชื่อดังในเชียงใหม่นะคะ บอลเองเนี่ยเขาก็ออกมาโพสต์ข้อความค่ะบอกว่าวันนี้วันที่ดีลูกการ์ตูนสอบติดมช.ป๊าเนี่ยภูมิใจในตัวลูกมากๆ ป๊ากับม้าจะอยู่ดูความสำเร็จของลูกนะครับ ก็เรียกได้ว่าคนเป็นพ่อนะคุณผู้ชมคะก็มีความภาคภูมิใจ ลูกประสบความสำเร็จไปอีกหนึ่งขั้นหนึ่งก็ออกมาโพสต์ข้อความค่ะ ต้องบอกเลยว่าน้องการ์ตูนลูกสาวอีกคนของอุ้มลักขณาเนี่ยโตมาเป็นสาวทั้งสวยทั้งเก่งแล้วก็น่ารักมากๆทีเดียวค่ะ